สวัสดีครับผมพีทนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูบ้านเก่าแก่อายุกว่า 30 ปี ผมบอกเลยนะว่าหลังเนี้ยถ้าใครเป็นสายรีโนเวทปรับปรุงบ้านเนี่ยถูกใจหลังนี้แน่ เพราะว่าหลังนี้เนี่ยมีจุดเด่นคือติดแม่น้ำด้วยหลังนี้เลยครับผมตรีมตามมาตามมาตามมาเลยตามมาเลย นี่ โซนแรกของในบ้านเลยนะก็เป็นลานจอดรถ ตรงนี้เลย น่าจะกว้างประมาณสัก 5 เมตรได้นะ5 เมตรได้ก็น่าจะจอดอยู่ประมาณ 2 คัน โดยประมาณนะครับผม ใช่โดยประมาณลืมบอกหลังนี้เนี่ย100 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเดี๋ยวพามาดูมีห้องแม่บ้านด้วยนะ เรามาพบกันโซนแรก โซนแรกเนี่ยเป็นห้องรับแขก โซนรับแขก ตรงนี้น่าจะไว้วางโซฟาวางทีวี โซนนี้ก็เป็นเหมือนอเนกประสงค์ อเนกประสงค์จะเป็นโซนทำงานก็ได้ทำอะไรก็ได้ เพราะว่ามันก็ได้มีหน้าต่างดูหน้าต่างด้วย อันนี้ก็เป็นโต๊ะรับแขก โต๊ะทานข้าว โต๊ะรับแขก แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยจะเป็นบาร์น้ำ มาเดี๋ยวผมพามาดูอีกมุมหนึ่งจุดเด่นของหลังนี้เลยนะ จุดเด่นของนี้คือติดแม่น้ำมาเลย นี่ดูเลยนะครับ มีศาลาด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบลานไว้ล่องเรือล่องอะไรทำอะไรก็ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูโซนต่อไป โซนต่อไปมันจะเป็นห้องครัว แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องครัว ห้องครัวเนี่ยจะติดกับห้องแม่บ้านเลย ไปเดี๋ยวพาไปดูชั้น 2 กัน นี่เป็นห้องนอนเล็ก ห้องนอนเล็กนะครับ นี่จะเป็นอีกหนึ่งห้อง จะเป็นอีกห้อง ใหญ่ขนาดใกล้เคียงกับเมื่อตะกี้มากเลย แล้วก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยจะใช้ห้องเดียวกัน ห้องเดียวกันกับห้องเมื่อสักครู่นี้ นะ แล้วก็โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซน living room ไว้ดูทีวีเก็บของ ห้องพักโซฟาก็ตรงนี้ได้ เราก็มาลองมาดูห้องนอนใหญ่กันห้อง master กันเนาะ แต่แดนห้องนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัว นะ นี่เป็นห้องน้ำที่อยู่ห้องน้ำเป็นตัว ดูขนาดของห้องน้ำก่อน ก็ถ้าใครชอบใครถูกใจก็ติดต่อสอบถามมาได้หลังนี้100 ตารางวา 190 ตัวบ้านนะ 190 ตารางเมตร พื้นที่ใช้สอย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ห้องแม่บ้าน มีห้องแม่บ้านด้วย ราคาหลังนี้ตั้งอยู่8.5 ล้านถ้าสนใจยังไงก็ยังต่อรองยังพูดคุยกันได้อยู่เนาะยังไงก็คลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปแค่นี้ ถ้าใครสนใจก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม